รู้หรือไม่ว่าใน Roblox Arise Crossover นั้นมีอีกหนึ่งระบบไหนที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกม ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้ตัวละครเก่งขึ้น ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดติดตามแล้วไปชมกันเลย ระบบนี้มีชื่อว่าระบบค่า Shadow Stat ของตัวละคร ซึ่งจะทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นอย่างมาก โดยระบบ Shadow Stat นั้นจะมีค่าสถานะทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ที่จะทำให้ตัวละครเก่งขึ้น อย่างเช่นช่องแรกเพิ่มพลังโจมตี ช่องที่ สอง เพิ่มความเร็วในการโจมตี ช่องที่ สาม เพิ่มความเร็วในการวิ่ง และช่องที่ สี่ทำให้ท่าไม้ตายนั้นตีแรงขึ้น โดยในแต่ละช่องนั้นเราเนี่ยสามารถทำการรีเซ็ตค่าสถานะของช่องแต่ละช่องเพื่อที่จะทำให้มี rank ที่สูงขึ้น เพื่อที่จะทำให้ค่าสถานะเหล่านี้เนี่ยสูงขึ้นได้จะมีตั้งแต่ rank E ไปจนถึง rank สอง เอส กันเลยทีเดียว ส่วนไอเทมที่เราเนี่ยจะนำมาทำการรีเซ็ตนั้นก็สามารถหาได้จาก raid บอสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น raid Snow หรือ raid เบรุกับตัวของบอสโลกต่างๆ ที่จะเกิดในเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมืองดราก้อนบอลกินดามาซิตี้หรือเนนซิตี้ซึ่งถ้าหากว่าเราทำค่า stat ทุกช่องให้เป็นระดับ สอง เอส ได้เนี่ยบอกเลยว่าตัวละครทั้งตีแรง ทั้งตีเร็ว วิ่งเร็ว และ ultimate แรงขึ้นทำให้ตัวละครเก่งขึ้นอย่างมาก แล้วคุณล่ะ